ต้มหมด
พยาดินขโมด
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
วันนี้หนูไปดอกิจได้แล้วเอาใช่ไหม นี่หนูไปดอกิจได้แล้วหนูนอนเพิ่งตื่น กินต้มมอด อร่อยไหมคะ เอาชมให้ป้าป้านานาดูมะเขือเทศไม่เห็นน้องหนูนาหลายวัน
7
นับ1 ถึง 10นะไม่ใช่นับ1
8
ถึง 10ไหมนับ
1
นับใหม่
1 2อันนี้เบบี้อันนี้อันเดียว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 1 2 4 8 9 10 7 8 9 10 Herbie Haiti.
โอ้ตั้งนับอะไรก็ไม่รู้นับใหม่อีกทีนับ3แล้วไปนับ8ได้ไงนับใหม่นับ1เอาใหม่เลือกเอาเลือกใหม่นับใหม่นะคะ1ใหม่
นี่
เอามีกี่กล่องคะนับสิกล่องมีกี่กล่องกล่องข้าวมีกี่กล่อง นับสิกล่องข้าวมีกี่กล่องนับ
1 2 3
โอเคมี3กล่องค่ะพูดสิคะมี3กล่องค่ะ พูดสิคะพูดไทยมี3กล่องค่ะ นับมะเขือเทศใหม่มีกี่ลูก จับออกนับ
1 จะให้
มองไม่เห็นค่ะมองไม่เห็นป้าป้านะน้องมองไม่เห็น วันนี้น้องหนูนานอนเพิ่งตื่น
1 2 10
3
7
4 5
8 5
6
6 7 8 9 10
11
11
มี11ลูก
นี่
2
นี่ยอด
โอเค
12ยักษ์ข้าง
12ยกขั้นทำได้ นอนเพิ่งตื่นค่ะบอกกับป้านะน้องเพิ่งตื่นค่ะ ไปดอกกิจ วันนี้เหนื่อย
อันนี้โอ้โห
อันนั้นมีกี่ลูกคะนับสิมีกี่ลูกคะลูกใหญ่มันมีกี่ลูกคะ
1 2 4
3
3
อย่าลัดไปถึง3ถึง3แล้วจะไป8ไป9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะกิน เลย อร่อยเปล่า
จะเปรี้ยว
อินเตอร์เปรี้ยวไม่เปรี้ยวค่ะ หนูผอมลงน้องหนูนาผอมลงมากเลยใช่ไหมเพราะว่าหนูไม่สบาย นี่ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่มีคลิปวิดีโอน้องหนูนาหรอก นอกจากจะเป็นกลางคืนอย่างนี้แหละค่ะทุ่มหนึ่งนางนอนตื่นมาถึงมี เพราะว่าเวลาแม่กับลูกไม่เจอกัน
Mama ätin an dir Tomat.
มาม่าไม่กินอันใหญ่โตหมดค่ะ น้องหนูนาพูดสิคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าป้านานาที่ติดตามน้องหนูนาสวีเดนแฟนเพจใหม่ๆ ป้าป้านานาใหม่ๆโอ๊ย นิสัยไม่ดี
You.
อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านขอโทษก่อน อร่อย คิดถึงน้องหนูนาก็เลยถ่ายให้ดู โอเค แม่ก็เพิ่งไม่พูดได้กินน้ำแอป น้ำ โอเคยังไม่กดหรอก มาม่าทั้งขี้หมูกขี้หูขี้ตาเก็บคอ